เห็นกำลังของของการเข้าถึงกระแสอันใดก็ตามเห็นที่ศรัทธาศรัทธาจะแรง อย่างสมมติว่าหนุ่มสาวรักกันมากๆจะเห็นความรักที่ศรัทธา เรียกว่าโสตปฏิยังคะ ปิ ยัง ปิยะโสตปฏิยังคะ องคุณแห่งการเข้าถึงกระแสแห่งความรัก แต่อันนี้เราพูดถึงกระแสธรรม ย่านผีกับว่าย่านกันมักผู้สาวขึ้นมา ผีหลายได้หรอผีผีหลอกย่านหลายแต่ผู้สาวนัดไปหาข่อยเด้อข่อยจะนอนหาเจ้ามือแรงไว้ท่าน ว่าแต่คำจะไปโลดเอ้ยเดี๋ยวมันมีอีกจักร้อยผีบาทนี่ขันมักเลย มันมีย่านไปโลดเพราะว่าศรัทธาในนั้นมันรุนแรง อันนี้ก็เหมือนกันศรัทธาที่จะเข้าสู่กระแสแห่ง ธรรมกระแสแห่งความดับทุกข์เนี่ย รุนแรงมากจึงจึงจะเห็นได้ว่าโสตปฏิยังคะองคุณแห่งการเข้าถึงกระแสเนี่ยเห็นกำลังที่ศรัทธา พระรัฐบาลนะพ่อแม่รวยมาก ปู่ ปู่ของปู่ของปู่ของปู่พ่อของพ่อของพ่อเศรษฐีทั้งนั้น ได้ฟังธรรมบวช พ่อแม่ห้ามขอบวชไม่ยอมบวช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 และบวชไม่ให้บวชตายดีกว่านอน เจ็ดมือเจ็ดคืนจอยพร้อมมากินของมันตายเลยเขาไม่ได้บวชนี่มามาด้วยศรัทธา ทีนี้บางคนมาด้วยศีล คือยังไม่มีศรัทธาอย่างพวกเราเนี่ย บางท่านไม่มีศรัทธา แต่มีศรัทธานิดเดียวจากพ่อจากแม่นะมาถึงที่นี่ศีลห้อมล้อมเอาไว้กัลยาณมิตร ห้อมล้อมบ่อยากเฮ็ดก็ได้เฮ็ดบ่อยากทำก็ได้แล้วก็เกิดปราโมทย์เมื่อทำไปเอ๊ะมันก็ดีด้วยแล้วเนาะ เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็ดีเฮ็ดได้คือหมู่อยู่ดิเฮานี่ก็ได้ว่ามันเจ้าของสิเฮ็ดบ่ได้ เอาไปเอามาดีกว่าอีก อย่างนี้เรียกว่าศรัทธาเกิดทีหลัง บางทีศรัทธามาแรงๆนี่อันตรายนะ มีคนมาขอบวชกับผมแรงๆนะผมไม่ให้บวช เขานึงไปนั่งสมาธิ บ้านน้องสหอกไปนั่งเนี่ยเราตายไปเลยเนี่ยตกต้นไม้ตาย เขาบ้านแพทย์นี่ละบ่เคยเขาวัดจะเทื่อพาไปปฏิบัติธรรมพานั่งสมาธิแต่ตีหนึ่งตีสองที่แก เกิดปัสสธิเกิดปีติเกิดปาโมทย์ศรัทธาพั่มในตัวสั่นเลย มากราบ เป็นอย่างไรพ่อไงผมสบายมากเราอะบอกจากคนบอกสบายมากแนวไหนเดี๋ยวนี้สบายมากเราอะ นั่งสมาธิกลับมาถึงวัดเนี่ยขอบวชบอกให้บวช ไปเมืองอุบลบ้านขามใหญ่ พบแต่ความสงบพวกที่มีศรัทธานี่จะพบสมาธิมาก เพราะมันเชื่อแล้วมันไม่ได้สงสัยแล้วดิ่งเลย แต่ว่าปัญญาอาจจะเกิดยากหน่อย เสร็จแล้วนั่งรถมาจากเมืองอุบล แกนั่งสมาธิมาเลยมาถึงบ้านปั๊บ น้ำก็ไม่อาบ นั่งจากเมืองอุบลถึงบ้านแพทย์มันตั้งสี่เกือบห้าร้อยกิโล เมื่อนี่พออาบน้ำเลยกลางกดเขามุ่งนั่งสมาธิห่อนมืออื่นแสบหลาย เมื่อเช้ามาวัดให้ลูกข้ามามาขอบวช ผมไม่ให้บวชเอ้ยบวชให้ยังหัวใจหน่วยเดียวกันเนี่ยนุ่งผ้าเหลืองกับ นุ่งกางเกง พอเป็นถอดหัวใจโก้เปลี่ยนคืออะไรรถ คือถ้าศรัทธามากๆเนี่ยระวังให้ดีตีกลับได้ง่ายเมื่อยังไม่เกิดปัญญา อ้ามาขอบวชผมสองสามครั้งผมไม่ให้บวช พูดไปขอบวชนั้นยังคู่วัดป่าบวชอยู่วัดป่า มาอยู่วัดป่านั่งสมาธิวันใดแกสงบแกมีความสุขอยู่ในวัดบ้านแกก็ ให้คนเอารถมาพามาส่งมากราบ สั่งอาจารย์เอาตีนใส่หัวให้ผมแน่ ใส่ให้ยังเด็กอยู่หัวเอาใส่หัวให้ผมแน่ดีใจ สงบมีความสุขคิดถึงอาจารย์คำสอนจำได้หมดมันมีความสุขก็ดูความสุข มันมีปิติก็ดูปิติอย่าไปหลงมันอีกหน่อยมันจะเปลี่ยนแปลงไป ขณะนั้น บัดมือใดสมาธิเคลื่อนได้บาทเนี่ยปีติหายความสุขเฮียไปบาทเนี่ยโคนไปขึ้นผู้ให้เมียโก้ยโก้ยในบ้านผมเป็นยาพอนะ ขึ้นห้านผู้ ขึ้นหอดไม่ออก มันบ่เป็นออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วบ่ว่าได้บาทเนี่ย ออกบวชจากเรือนขึ้นหอดเรือนแล้วได้บาทเนี่ยโก้ยไปปีนขึ้นข้างผู้หาเก็บผู้ให้เมีย เอาไปมาตกต้นไม้ตายจ่อย เนี่ย แต่ผู้ที่จะไม่มีศรัทธา มีน้อยๆแต่มาแล้วมีหมู่มีคณะกัลยาณมิตรแวดล้อมไม่อยากทำก็ทำไม่อยากปฏิบัติก็ปฏิบัติทำไปทำมามันลึ่งไป ธรรมานังปฏิเสวติเสพธรรมนั้นมากๆเกิดเกิดทักษะ สมาธิสมทัคขาโตเกิดทักษะเกิดความชำนาญ ศีลสมทัคขาโตศีลก็เกิดมีความชำนาญคล่องแคล่วเอ๊ะมันดีเว้ยเกิดปราโมทย์ปีติส่งไปเลย ทีนี้ คนอย่างนี้ก็มีมีมากในสมัยพุทธกาลแต่ศรัทธาเนี่ยจะมากแต่มีอีกประเภทหนึ่งโยนิโสมนสิการเข้าสู่มรรคด้วยปัญญา ไตร่ตรองพิจารณาในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ อุปติสสะโกริตะสองเพื่อนเนี่ย เป็นเพลย์บอยหนุ่ม เรียนจบไตรเพทนะมีความรู้สมัยนี้เรียกว่าด็อกเตอร์แต่ชอบสนุกสนานเฮฮา ไปดูหนังไปดูละคร แต่ดูแล้วมันไม่ดูเฉยๆดูหนังดูละครย้อนมาดูตัวมันคิดนี่เนี่ยโยนิโสวิจิเนธัมมังปัญญายัตถังวิปัสสติ เมื่อใคร่ครวญในใจอย่างลึกซึ้งแล้วก็จะ เห็นธรรมนั้นด้วยปัญญาอย่างแจ่มแจ้ง ดูไปดูมาดูหมอดูดูดู พวกเขาเล่นละคร พระเอกนางเอกพระราชามหากษัตริย์ อำมาตย์เสนา วันนั้นไม่สนุกแต่ก่อนมีแต่สนุกต่างคนต่างก็เก็บความคุ้นคิดไว้ในใจว่าพวกนี้มันก็แสดงเป็นท้าวเป็นนางเป็นพญานาหมื่นเป็นคนจนเป็นคนรวยอีกหน่อยมันก็ตาย มันไม่ได้เป็นจริงสักหน่อยมันแสดงชีวิตจริงๆในโลกนี้ก็เหมือนกัน ถอนหายใจดูไปดูไป ขึ้นมา หันหน้าถามมันโตมวนอยู่บ่เว้ยบอกว่าซั่น โตเป็นอย่างไรโอ้ยเฮารู้ว่ามันเฮ็ดกะตีเอามันเล่นตัวเฮาได้ซุ่มนี่ว่าซั่นเฮาเองก็เล่นอยู่คู่มือนี่ นี่สารีบุตรพูด อีกหน่อยเราก็จะเหมือนพวกนี้เหมือนเรากำลังแสดงละครอยู่ในโลกอีกหน่อยก็ปิดฉากชีวิตตายไป ไม่มีใครได้ใครเสียอะไรจริงๆโตเป็นอย่างไรสนะ แล้วคุณเป็นอย่างไรนะ คือกันเข้าก็ได้บ่มวนเลยเออเบื่อหน่ายเห็นไหมโยนิโสมนสิการมันเกิดมันส่งไปถึงนิพพิทาถึงเบื่อหน่าย ก็เลยชวนกันไปบวช ในสมัยปัจจุบันนี้ก็มี บางคนเขามีปัญญานะหล่อเลี้ยงเคยฝึกฝนมากินเหล้าอยู่เมาหยำเป๋แต่พอสางปั๊บมีปัญญา โอ้กูไม่น่าเลย บางคนแม้จะชั่วช้าหยำเป๋ยังไงก็มีมีจิตสำนึกอันหนึ่งว่าวันหนึ่งเถอะเราจะออกจากสิ่งเหล่านี้ มันจะคิดจบ ขออภัยยกตัวอย่างอย่างผมเนี่ยคนกินเหล้าเก่ง เมาเขาคักพอสางจังหน่อยผมไปบันทึกเลิกไว้เลิกเลิกเลิกเขียนไว้ในสมุดไดอารี่ มีแต่แนวบดีบัดทรงมาคือเห็นแนวบดีเจ้าของเลิก ไม่ว่าจะเป็นเพศรถเมอะไรบางทีเมาย้ำเป๋สูญเสียหมดแล้วก็มาสำนึกนั่งปุ๊บ มันมีโยนิโสเลิกเขียนบันทึกสอนตนเองว่าข้าพเจ้าสัมผัสมาแล้วผมยังเก็บอยู่เท่าทุกวันนี้ ข้าพเจ้าได้ศึกษามันดีแล้วจะขอเลิกมันไม่มีประโยชน์ไม่โทษเขียนไป มันสำนึกอยู่ ทีนี้พอทำงานทำการไปเนี่ยมีเงินเดือนเยอะๆเนี่ย โยนิโสมันก็คิดแหมขนาดสามหมื่นสี่หมื่นนี่กูก็ยังหลงลำพองดีใจถ้ามันขึ้นไปแสนหนึ่งเนี่ยจะกูจะจังไหน สิบวชได้บ่มันก็ตายแง่นี่โยนิโสมันคิด ไปเห็นผัวเมียเขาทะเลาะกัน อุ้มลูกหนีผัววิ่งตามบางคนทิ้งลูกไว้เมียหนี ลูกน้องผมเยอะ บางคนทิ้งลูกไว้เอาเงินเอาทองหนีไปกับชายอื่นปล่อยให้ผัวคืนผมระทมทุกข์ ผมคิด ถ้าเราเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างไร บางทีไปเห็นเขาตายมีชุดหนึ่งที่ผมได้ความรู้มากน้ำท่วม อยู่ในจังหวัดชลบุรี เขตอำเภอบ้านบึงกับอำเภอแกลงของระยองต่อกัน น่าจะใช่แต่ก่อนป่าดงทึบ น้ำท่วมรถขับไปคนละคันกับเพื่อน ขับรถลากซุงผมเนี่ยเอาหมดทุกอย่างแล้วทำงานขับรถลากซุงก็ออก ทีนี้น้ำท่วมรถก็ออกไม่ได้ก็อยู่กันเพื่อนก็มีเมีย เมียนี่เอาไปอยู่ด้วยตัดหวายขาย ผัวก็ขับรถลากซุงได้เงินเดือนกับหัวท่อนเดือนละหกร้อยสมัยก่อน เดือนละห้าร้อยสี่ร้อย ผมได้หกร้อย ไปไม่ได้ทีนี้ อยู่กันสองคน ผมนี่กับนายจงกับเมียเขา เมียเขาท้องใหญ่ พอน้ำท่วมไปไม่ได้แล้วนอนกันอยู่สองสามคืนเมียปวดท้องออกลูก มึงคักบาดเนี่ยมันสั่น แม้ตอนออกลูกมันทุกข์เหลือเกินมันเบ่งตาสวดตาดุล พูดลูกพูดนั่งห้องโอ้ทุกข์ปานนี้นี่ออกลูกเนี่ย คลอดลูกมันทุกข์จริงๆเห็นแล้ว ทุกข์คิดถึงแม่ทันทีเลย คิดถึงแม่ว่าเมื่อวันเราเกิดมาแม่เราคงจะทุกข์อย่างนี้ อันนี้ตัวชาติปิทุกขาวาสันเดเกิดเป็นทุกข์ แล้วแกก็คลอดออกมา ผมก็ไปหาฟืน มาทำร้านให้แกอยู่ไฟ ไปตามน้ำไปหาฟืนฟืนเปียก อ๋อบางอันมีเมียมีลูกเลยมาเป็น คำหมอกำบาดเนี่ย ช่วยบักจงคนมอน ออกคนเดียวไม่พอเป้งออกมาอีกได้สอง โอ้สองลูกบาดนีจากสิผู้ใดให้แน่บาดเนี่ยให้ทั้งสองแล้วจงก็อุ้มผมก็อุ้มคนละคน จะทำที่ให้มันนอนปรากฏว่าน้ำก็ไม่ลดฝนก็ตกหนักทุกเกาะทุกกัน ได้สักเจ็ดวันน้ำลดลงหน่อยลูกตาย หัวค่ำตายคนหนึ่งคิดว่าพรุ่งนี้เช้าเอาค่อยไปฝัง เช้ามาตายอีกคนหนึ่ง โอ้ทีนี้ผมก็คิด ถ้าเป็นเราจะเป็นอย่างไร มาอยู่ทุกอย่างโอ้มันทุกข์จริงๆนะชีวิตนี่มันต้องพบสภาพเช่นนี้ผมรู้สึกจะเบื่อหน่ายว่าชีวิตจะมีทุกข์อยู่ในตัว ทีนี้ก็เอาลูกไปฝัง เอาเอาผ้าห่อพายไปคนละคน ขุดลงมาไหนมีแต่น้ำบาดนี่น้ำฟกใส่หน้าใส่ตา ขุดพอได้ฝังเล็กหน่อยมีแต่น้ำใส่ไว้เล็กหน่อยอาปากไปว่าตายมันจะมีแค่นี้เองมึงเกิดมาตามหลังกูมึงก็ตายไปก่อนกู กูอยู่ทีหลังกูทุกข์ต่อไปมันนึกไป ทั้งจะปลอบใจตาจงเนี่ยเทศให้ตาจงฟังเอง กลับมาถึงเมียไข้หนัก พอเที่ยงมาเมียตาย เอาบอบานนี่ลูกตายสองเมียตายหนึ่งตาจงห้อง ลูกก็ตายเมียก็ตายตายมึงตายกูก็จะตายมันเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยจากไปสิบ้าเหมือนกันบ้านี่เราก็จะบ้ามันสงสารเขา ปลอบใจตาจง วันหลังพากันหาเมียไปฝังอีก โดด อ้อมทุกขนาดผมเลยเก็บภาพนั้นไว้ในใจคิดโยนิโสวิจเนธัมมัง แต่พอถึง ลมเหนือล่อง สิ้นสายฝนไปลมหนาวก็พัดมาม่านฟ้าผ่องผ่องขึ้นมาแล้วเสียงเพลงเสียงขับเสียงลำตามทุ่ง ไอ้ตามป่าอ้อยแถวเฉลิมลาภแถวระเบิงเดี๋ยวก็ดนตรีคณะโน้นคณะนี้มาตาจงขับรถโปร พาสาวๆไปเที่ยวเอาเมียอีกแล้ว ป่าท่อมันลืมหมดหรือพ่อลูกตายสองคนเมียตายคนหนึ่งเอ๊ะทีนี้เรายังไม่ลืมเลยซึ่งเราเพียงแต่เห็นเหตุการณ์ อันนี้ผมผมผมนึกถึงโทษของชีวิต ทุกข์ของวัฏสงสารเพราะว่าเราเนี่ยต้อง ต้องไปให้มันดีกว่านี้ ถ้าเราเป็นสภาพเช่นนี้ทุกข์ใหญ่เลยอย่ามีมันเลยดีกว่าในความคิดอันนี้มันก็เกิดขึ้นอยากบวช อย่าบวช เพราะนั้นโยนิโสมนสิการนี้จะปลอดภัย ผู้ที่มาด้วยโยนิโสมนสิการนี้ปลอดภัย ผมขอดูเวลาก่อนยังไม่หกโมง ที่นี้ทางสามอันเนี่ยศรัทธาศีลจาคะศรัทธาศีลโยนิโสมนสิการนี้เป็นทางซอย จากป่า รกดงหนาเข้ามาสู่เส้นทางใหญ่คืออริยมรรคมีองค์แปดเริ่มมาสู่สัมมาทิฏฐิ ทีนี้ผู้ที่แนะนำพร่ำสอน พร่ำสอนให้คนเข้ามาสู่เส้นทางอันนี้ ก็มักจะปลุกเร้าศรัทธา ศรัทธาศรัทธานี่ปลุกกันมาตลอดตั้งแต่ดึกดำบรรพ์จนมาถึงปัจจุบัน ทำยังไงคนจะศรัทธาอันนี้เป็นเป็นหนทางที่พาให้หลง เพราะในทางพุทธศาสนาถ้ามีศรัทธาแล้วต้องมีปัญญา อย่างเราเห็นว่า สมัยก่อนไม่มีหนังสือ คนอ่านหนังสือไม่ออก อยากจะให้คนถือพระรัตนตรัยมีศรัทธา มาวัดก็ไม่รู้ทำอะไร พระในวัดเนในวัดก็ไปหาเก็บว่านมาตำ ตำแล้วก็มาทำเป็นรูปพระพระผงพระอะไรแจกนะคนอยู่กับพระนะ แล้วในการแจกพระนั้นก็ให้ศีลไปด้วยไปนี่อย่าไปลักขโมยเขานะ พระจะไม่คุ้มครองนะอย่าไปด่าคนอื่นนะผิดอย่าไปด่าพ่อด่าแม่เขานะคลำอย่าไปนอกอกนอกใจภรรยาเขานะอย่าไปกินเหล้านะ ยังสอนให้มีสติเข้าไปเองว่าเวลาขี้เวลาเยี่ยวเนี่ยอย่าอย่าห้อยคอขี้เยี่ยวนะ มันคลำมันจืดมันบดี หมอนี้ต้องมีสติเพิ่มเข้าไปอีกสิบเท่า ปวดท้องเยี่ยวมีสติโอ้สิเป็นเยี่ยวแห้งอุ้ยพระอยู่คอไปห้อยห้อยไว้ซะก่อน หลังเธอเยี่ยวเราไปเลยลืมขึ้นพ่อโอ้พระอยู่คนแล่นขึ้นมาเอาสติขึ้นมา ในสมัยก่อนเขาไม่ได้ไม่ได้ซื้อไม่ได้หา เขาเอาเครื่องมือเหล่านี้ไปล่อไปจูงให้เกิดศรัทธา บุคคลเหล่านั้นเขายังไม่มีปัญญา ก็ให้เขามีศรัทธาโดยหาสิ่งที่เขาติดไปล่อไปจูงมาบางทีก็เขียนตะกรุดผ้าประเจียดให้ ให้เขาเกิดศรัทธา อันนี้คลัมอย่างแน่ภาษาภาคอีสานว่าคลัม คลัมคือเว้นอะไร เว้นไม่ให้ด่าพ่อด่าแม่ครับมันก็ดีอยู่แล้วไปหาด่าก็ตีปากออก คือ ให้มีสัมมาวาจา เว้นด่าพ่อด่าแม่เขานะอย่าไปนอกอกนอกใจภรรยาเขาอย่าไปทำอะไรเขาก่อนนะพระนี่จะไม่คุ้มครองคนนั้นมีศีลมีธรรมพอไปกับพระ เพราะนั้นตำขายเวลามีงานเยอะเขาไม่ได้ขายดอกสมัยก่อนแจกแจกแล้วมันเหลือ เหลือแล้วก็เอาใส่ไหเอาใส่กรุ ฝังไว้คอยแจกปีหน้า ปีหน้าทำอีกนานๆเข้ามันเยอะทีนี้กลายเป็นของเก่ากุวัดโน้นแตกกุวัดนี้แตกทีนี้กลายเป็นพาณิชย์ สมัยนี้มันไม่ได้แนะนำอะไรกันเลยเป็นพาณิชย์เตรียมตัวพากันลงคลองลงคูเข้าป่าเข้าดง ลักษณะเช่นนี้พระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญคือถ้าทำให้เขาศรัทธาแล้วรีบสอนเขาทางปัญญา ในสมัยพุทธกาลมีนะ ทำให้เขาศรัทธา เล่าเรื่องให้ฟังก็ได้พระ ปิลินทวัชชะ ลักษณะเกือบเหมือนหลวงพ่อคูณ ปิลินทวัชชะเนี่ยบอกก็ไผนี่กูกูมึงมึง เนี่ยพ่อคุณ แต่ว่าเนี่ยพ่อคุณบอกคือเราเนี่ยพ่อคุณนั่งจงจ่อสูบยา แต่ปิลินทวัชชะไม่สูบบุหรี่อาการกิริยาทางกายดีมาก เพียงแต่ว่าคำพูดของท่าน ไอ้ถอย คุยกับคนพูดจบมักจะใช้คำว่าไอ้ถอย ติดปากเหมือนกับภาษาไทยว่าไอ้เหี้ย ไอ้ห่านะ บอกดีก็ไอ้ห่าไอ้ห่าเอ้ยหิวชิบหายเลยว่ะ พอกินอิ่มไอ้ห่าเอ้ยอร่อยจริงๆว่ะ ความจริงมันไม่ได้ตั้งใจจะด่าแต่มันติดปาก มันฝึกมา ไอ้ห่าเอ้ยคิดถึงแม่ชิบหายเลยผันยังว่าคิดถึงเลยยังชิบหายอีกฟอม มันติดปาก หลวงพ่อปิรินทวัชชะเนี่ย ท่านมีฤทธิ์มีเดช วันหนึ่ง พระเจ้าพิมพิสาร ให้คนเป็นอารามิกคอยรับใช้ท่านอย่างนั้น ท่านก็ เขามีงานนักษัตรฤกษ์มีงานใหญ่ในเมือง คนต้องแต่งเนื้อแต่งตัวไปเที่ยวที่นี่บ้านที่อาศัยอยู่ในวัดที่เป็นอารามิกคอยคอยช่วยเหลือทางวัดวาอารามจะใช้อะไรสมัยโบราณเขามีอารามิก ไม่ได้จ้างหรอกจะใช้อะไรใช้พระบอกทำเลย ทีนี้ท่านก็ไปเห็นเด็กคนหนึ่งมันร้องไห้ เป็นเป็นสาวรุ่นรุ่น ร้องไห้วันนั้นเป็นงานนักษัตรฤกษ์งานใหญ่ในเมือง ร้องไห้ท่านก็ถามว่าร้องไห้ทำไม อยากได้ อยากได้กำไลทองคำ อยากได้สร้อยทองคำเครื่องแต่งตัวงามเหมือนลูกเศรษฐีจะไปเที่ยวในเมืองพ่อแม่ไม่มีให้พ่อแม่ยากจน ก็น้อยใจร้องห่มร้องไห้ ท่านก็เลย ดึงหญ้ามา อธิษฐาน จิตเสกปั๊บ เอาให้ เป็นกำไลมือทองคำเป็นสร้อยคอทองคำใส่เต็มเลยไปเที่ยวโอ้ยผมมีผู้ใดได้คอบาด เต็มแขนเหลืองปานออกทองไปเลยเมื่อเอาทองออก ชาวบ้านเห็นไว้ลูกคนยากจนมันรวยมาได้อย่างไร ฟ้องพระเจ้าแผ่นดินว่ามันต้องไปขโมยพ่อแม่มันไม่มีอะไรจะกิน พระเจ้าแผ่นดินจับ จับรีดเข้าคุกเอามาจากไหนข้าวจะกองหม้อไม่มีแล้วสร้อยคอทองคำเต็มคอกำไลมือเต็มแขน ในช่วงนี้ก็เดือดร้อนแล้วพ่อแม่ร้องไห้มาบอกว่าลูกติดคุก พระเจ้าแผ่นดินจับเพราะสร้อยคอทองคำ เพราะเรททองคำนั่น ไปรินทวัชชะก็ไปเลย ไอ้ถอยกูจะไปจัดการเองก็ว่าไอ้ถอยคือมันติดปากของท่าน ท่านมีฤทธิ์ ไปถึงก็ไปบอกพระเจ้าพิมพิสารว่าอาตมาเอง เอาเอาทำให้เขาไม่ใช่ของจริงดอกของเก๊ หญ้าเฉยๆพระเจ้าแผ่นดินก็ไม่เชื่อ ว่าหญ้ามันจะเป็นทองคำได้ไงถ้าอย่างนั้น ปราสาทของพระองค์เนี่ยมหาบพิตรเนี่ยในนี้ทำด้วยอะไร เขาบอกไม้ แล้วก็ปูน ฉาบโบกทามิดชิดแก้ว ถ้ามันเป็นทองคำขึ้นมามันจะเป็นไม้อีกไหมท่านจะเชื่อไหม ว่าแล้วท่านก็ กำหนด อิทธาภิสังขาร บันดาลปราสาทราชวังพระเจ้าพิมพิสารเป็นทองคำหมด อ๋อเป็นทองคำได้นี่เนี่ยทองคำเก้แล้วว่าเอาคำเก้ เสร็จแล้วก็กลับคืนมาเป็นอย่างเก่า เออจึงเชื่อเลยปล่อยเด็กนั้น ปล่อยเด็กนั้นไป ข่าวเล่าลือ เดินออกมาเห็นพ่อค้าพ่อค้าเขาเอาดีปลีเนี่ยเอาพริกไทยไปขายในเมืองราชคฤห์ เอาใส่เกวียนไปท่านก็ถามว่าไอ้ถอย มึงเอาเกวียนบรรทุกอะไรมาไอ้ถอย คนนั้นมาจากเมืองอื่นมันก็โกรธว่าพระผีบ้าอย่างขึ้นมาบอกว่ามวนเนี่ยมาจะบอกไอ้ถอยเถอะ กูบรรทุกขี้หนูมาเว้ยไอ้ถอยมันจะได้สวนคืน ความจริงมันเป็นพริกไทยแต่หมอนี่มันโมโหบอกกูบรรทุกขี้หนูมาเว้ยไอ้ถอย ไปถึงตลาดไปเปิดขายพริกไทยเป็นขี้หนูเต็มเกวียน ไว้ขึ้นมาเป็นจังซี่ไปในไทยบ้านมาเจ้าเป็นบ้าบอขี้หนูมาขาย บ่แล้วคนก็เอาพริกไทยมาครั้งแรกประกาศเปล่าๆมาซื้อพริกไทยพอคนมาแล้วมันกลายเป็นขี้หนูหมดเลยทั้งเกวียน เกวียนนั้นเป็นขี้หนู ทีนี้ก็สอบถามกันไปกันมาว่ามันเป็นอย่างไรเอา พริกไทยมาเป็นขี้หนูได้ยังไงใครจะเชื่อ เล่ามาว่า มาเห็นพระองค์หนึ่ง พูดจาไม่ไพเราะเลยพูดกับผมว่าไอ้ถอย มึงบรรทุกอะไรมาในเกวียนมึงไอ้ถอยผมโกรธผมก็บอกว่า บรรทุกขี้หนูมาเว้ยไอ้ถอย ชาวบ้านเข้าใจเลยโอ้ยตายตายตายใช่แล้วต้องเป็นหลวงพ่อปิรินทวัชชะ ไม่ใช่หลวงพ่อคูณนะ ไปขอขมาท่านเดี๋ยวนี้ ชาวบ้านก็พาไปก็ไปขอขมาท่านก็ให้อภัยโทษกลับไปพริกไทยเต็มเกวียน ข่าวโจทย์ค้านกันใหญ่ พระพุทธเจ้าเรียกพบ การกระทำของเธอ ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์อันยาวนาน ไม่สมควรเธอไม่พึงกระทำเช่นนั้น หลังจากนั้นท่านก็ประกาศไม่ให้พระแสดงฤทธิ์แสดงเดชกับคนทั่วไปถ้าหากมีจริง มันไปทำให้คนโง่มันไม่ทำให้คนฉลาด เดี๋ยวนี้มีผู้ใดเก่งปานนั้นอยู่บ่ในประเทศไทยเราเนี่ย แต่ว่าบ่ทันเก่งปานนั้นเขารวยอย่างขนาดขายอึด จนแย่งกันจะฆ่ากันเงินเป็นร้อยร้อยล้าน นี่พระพุทธเจ้าว่าการทำเช่นนี้นี่คือดึงเขา ให้มาสู่ศรัทธาเพื่อจะเกิดปาโมทย์ปีติปัสสัทธิมันวันหอดปาโมทย์จ่อย มหอศรัทธาเนี่ยมันมอดเลยตาบอดเลย แทนที่จะเกิดปาโมทย์เกิดตาบอดไม่ภาคเพียรพยายามต่อ ถ้าทำให้เขาเกิดศรัทธาต้องผลักไปสู่ปัญญาเร็วๆองค์หนึ่งพระบิณฑโทลัก บิณฑโทลักเก่งเลย เศรษฐีสัปดนคนหนึ่งไปอาบน้ำ กับบริวารมีไม้จันหอมลอยน้ำมาเป็นปุ่ม ไม้จันราคาแพงมากเนาะ เศรษฐีนี่ก็เลยเอ๊ะอะไรอย่างนั้นก็ให้คนกลึงเป็นบาท พระพุทธเจ้าอนุญาตบาทดินบาทไม้แต่ก่อน เป็นบาทแล้วก็เอาไม้ไผ่ต่อกัน บนปราสาทชั้นที่เจ็ดขึ้นมาอีกสามต่อไปไผ่ประกาศข้าพเจ้าขอถวายให้พระอรหันต์ในทิศทั้งสี่ขอให้บินมาเอา เศรษฐีสัปดนมีนี่บอกพระอรหันต์มันหลายแต่ปานหมูไก่ไปสั่น โฆษณาทีนี้พวกนักบวชนอกศาสนาก็พากันมาจีบ ให้หน้าม้ามาก่อนเลยอาจารย์ของผมเนี่ยอรหันต์แท้ ออกเรียนมาหลายรุ่นแล้วปัจจุบันจุสิตีก็เป็นสมัยนี้บอกเลขได้อย่างนี้ออกมาถวายให้ท่านเถิดอย่าให้ท่านได้ออกแรงเลย พวกเศรษฐีก็บอกว่าถ้าเป็นอรหันต์จริงก็เหาะขึ้นไปเอาอย่ามาโฆษณาเหม็นขี้ฟัน แล้วก็ส่งหน้าม้าไปหลายอาจารย์พวกนักบวชนอกศาสนา บางคนนึกขนาดไปตั้งท่าเลยนะ บอกลูกน้องมึงไป ไปปั้มกูไว้นะกูทำท่าจะเหาะแล้วมึงดึงไว้ เออไปบ้านเศรษฐีต้นมันก็มาขึ้นลูกน้องกุมให้จะเหาะจะเหาะปล่อยกูกูจะไปเอา <laughs> ลูกน้องก็กลุ่มดันไปเศรษฐีก็มาดูอะไรกันอาจารย์ของ พวกผมนี่จะเหาะขึ้นไปเอาบาตรผมขอร้องไว้ไม่ให้ท่านเหาะ แค่นี้ก็จะต้องแสดงทำไมเศรษฐีเอามาถวายท่านซะได้ดีมันเหนื่อยปั้มเหนื่อยกลุ่มเลยเนี่ยท่านจะเหาะให้ได้ ให้ท่านเหาะไปเถอะให้ท่านแล้วจะไปกุมไปปั้มท่านไว้ทำไม ทำทาสิเหาะซื่อๆแต่ก็โยกโค้งบังดึงไว้แต่ว่าเหาะไม่ได้หรอก ทีนี้พระโมคคัลลานะมาบิณฑบาต กับลูกศิษย์ของท่านบิณโทระ ท่านว่าพระโมคคัลลานะเห็นไหมบาตรไม่จัด พวกนักบวชนอกศาสนาอาเจโรปริพาชกอะไรต่างๆเขาทำท่าเขาจีบแต่ไม่ได้เขาถวายพระอรหันต์ ถ้ามีฤทธิ์ใครอยากได้เหาะไปเอา ลูกศิษย์บอกท่านอาจารย์ นิมนต์แทนเอาสิ อ๋อฉันไม่อยากได้บาตรดินฉันนี่ก็ ใส่ข้าวกินได้สบายๆเคยอยากได้ไหมนะเอาสิ ผมไม่อยากได้แต่ดีไหมผมจะเอา เพื่อประกาศให้เขารู้พระอรหันต์แท้ ลูกศิษย์ของใครก็เป็นเช่นคนนั้นแหละ ถ้าลูกศิษย์พระสารีบุตรก็เก่งปัญญาถ้าลูกศิษย์โมคคัลลาก็เก่งฤทธิ์ ถ้างั้นผมจะเอา มันเป็นเป็นตีนบ้านแล้วก็มีพลานหินอยู่ ท่านก็บันดาลอิทธาภิสังขารปั๊บเข้าสู่ละพุทธสัญญาเบาวิวเหาะขึ้นไปในอากาศ เอาตีนคีบก้อนหินดานใหญ่ๆเหาะขึ้นไป บินอ้อมเมือง ชาวบ้านทั้งอยากดูทั้งย่านหินตกใส่หัวตายในห้องมาเนี่ยแห่กันอุ้ยตกใส่หัวกันเนาะเรียบกัน และบินรอบเมืองประกาศศักดิ์ศรีสามรอบ หลังจากนั้นก็โยนหิน ลงไปที่เก่ามันเหมือนสำลีปลิวลงไป แล้วก็เหาะขึ้นไปเอาบาตร มือชาวบ้านแตกตื่นก็ลาหนตามเลยเหาะดิ้งดิ้งไปหาพระพุทธเจ้านู่น ชาวบ้านไปถึงปั๊บ เต็ม ชาวบ้านชาวเมืองเศรษฐีนำไปพระพุทธเจ้าถามว่าอานนท์ อะไรโกลาหลเหมือน ชาวประมงแย่งปลากัน ก็เล่าว่าท่านเหาะไปเอาบาตรมาชาวบ้านก็แตกตื่นโกลาหล โอ้ยคนทั้งหลายหลั่งไหลมากราบจนลืมพระพุทธเจ้า ตกเย็นมาพระพุทธเจ้าเรียกพบ เอาบาตรมา เอามาถึงทับทิม มุนให้ป้ายเลยเอาไปแจกกันเป็นยายายาแก้ตาแดง จักมันจะเป็นหรือไม่เป็นผมจื้อได้เท่านั้นมันจะเป็นอยู่บ่อยไม้จันทร์นี่เป็นยาแก้ตาแดง โอ้ยาทุบแตกเป็นเสียงเอาไปแจกกัน แล้วอย่างนั้นก็บอกว่าโมฆะบุรุษเธอก็ทำไม่สมควร การกระทำเช่นนี้ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์อันยาวนานไม่เหมาะไม่สมเธอไม่พึงทำอย่างนั้น ห้าม บับอบัตถอกแต่นี่ต่อไปห้ามเพชร มันเทศแต่คนโง่ เดี๋ยวนี้มันท่านเก่งปานนั้นอยู่บอกพระเข้าเลยนะ มันก็จะเก่งกระดอกกระเดียแท้ อันนั้นมันไม่เป็นไปเพื่อสัมมาทิฏฐิ นี่คือเขาติดอยากให้เขามีศรัทธาดึงเข้ามาทั้งพวงแล้วก็ไม่แกะเจ้าของติดไปน้ำกัน เพราะฉะนั้น วันนี้ก็คงจะต้องจบลง หกโมงห้านาที หนทางที่จะเข้าไปสู่สัมมาทิฏฐินำสู่การปฏิบัติก้าวลงสู่มรรค เรียกว่า มัคคัง ภควกันติภวติภวกันติภวติก้าวลงสู่มรรค โดยศรัทธา สำหรับผู้ที่เป็นศรัทธาจริต โดยศีลสำหรับผู้ที่มีความเพียรเรียกว่าวิริยินทรีย์ วิริยินทรีย์สติสี โดยโยนิโสมนสิการสำหรับผู้ที่มีปัญญินทรีย์มีปัญญาพื้นฐานมากก็มีมีความครุ่นคิดในใจละเอียดเห็นคุณเห็นโทษก็เข้ามาสู่มรรคเอง พวกเรามาเนี่ยใครอยู่อย่างไรก็สังเกตดู ถ้ายังไม่มีศรัทธาก็รีบปฏิบัติอย่างเพื่อนเอาศีลเป็นเครื่อง ล้อมรอบเอาเพื่อนฝูงเนี่ยเป็นตัวเตือนว่ามันตีละครั้งแล้วมาซองบางมูไปเบิ้ลแล้วกูจังค่อยย่องน้ำก้นจะทำมันก็บ่เจริญน้ำมันจะเครือเด้ เอาละสมควรแล้วขอความเจริญงอกงามในศาสนา แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอัสดางอริยะอัฏฐังคิกมรรคจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายอย่างน้อยที่สุดให้สู่ความรุ่งอรุณ แห่งพระนิพพานโดยทั่วกันทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ